สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านครับ งานเข้าดำแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ แต่อันนี้เป็นแค่นิทาน FC ครับ งานเข้าดำแล้วนะครับ FC ทนายนะครับ ได้เห็นคลิปนี้แล้ว แล้วตำรวจก็ได้เห็นคลิปเหล่านี้หมดแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ เตรียมเก็บหลักฐานตรงนี้นะครับสี่ไปร้องต่อศาลครับศาลดำอาจโดนข้อหาละเมิดศาลครับนะครับ ทุกคนเห็นถึงกระส่ายหัวครับ นี่นะครับพี่ครับคำที่บอกว่า อดีตผบตรพูดแม่นมากๆครับ ว่าคนร้ายจะออกมาดิ้นเอง โอ้โห ต้องขอบคุณอดีตผบตรในนิทานเรื่องนี้ครับที่ท่านได้มีเซนส์นะครับ ท่านได้มีเซนส์แล้วก็ท่านก็ได้มีอะไรอะออกมาบอกว่าคนร้ายจะออกมาพูดเองคำทำนายนะครับ วันนี้สิครับนะ แม่นมากๆครับ ท่านอดีตผบตรแม่นจริง ๆ ครับ ทุกวันนี้ครับ โจทก์นะครับ ดิ้นหนักกว่าจำเลยอีกนะครับ ออกมาด่าจำเลย ผมไม่เคยเห็นครับ โจทก์ออกมาด่าจำเลย ออกมาเริ่มเปิดก่อนจำเลยก็ไม่ได้อะไรนะจำเลยก็ไม่ได้อะไร ไปแซะจำเลยก่อน ไปแซะคนส่งพระก่อนนายสี่ไปแซะคนส่งพระก่อน ตอนนี้ก็หลุดครับมาด่าคนส่งพระมาด่าเมียคนส่งพระ มาด่าครอบครัว มาด่าพี่น้องตัวเองไปกันใหญ่นะครับณตอนนี้ ทนายนะครับ ทนายฟาร์มของคนส่งพระได้เห็นคลิปเหล่านี้แล้วนะครับ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ได้เห็นคลิปเหล่านี้แล้วนะครับ ปล่อยให้มันดิ้นไปครับ เขาบอกว่าปล่อยนะท่านบอกผมว่าปล่อย นี่แหละนิสัยของคนจะออกมาให้เราเห็นช่วงท้ายๆท่านบอกว่าให้ผมดูดเอาไว้ให้หมดนะท่านไหนไม่รู้นะครับ ให้ดูดเอาไว้ให้หมด ผมก็ดูดไปแล้วครับ ผมสายดูดอยู่แล้ว แต่ผมไม่ดูดอีดำอีเหี้ยที่ไม่น่าดูด ตัวก็ดำใจก็ดำไม่น่าดูดสกปรกไม่เอานะ เพราะฉะนั้นผมก็เก็บคลิปไว้หมดแล้วแหละนะครับ เก็บคลิปลงแฟลชไดรฟ์ไว้แล้วนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเก็บลงแฟลชไดรฟ์ไว้นะครับ แล้วก็ผมไปส่งคลิปให้กับตำรวจนะตำรวจดูแล้วนะครับท่านอ่านไลน์แล้วท่านอ่านไลน์ท่านไม่ตอบนะครับ ผมว่าอ่านไลน์แล้วท่านไม่ตอบนะครับ แต่วันนี้ทีครับดำอาจโดนข้อหาเพิ่มละเมิดศาลนะครับ เพราะศาลมีคำสั่งไว้ศาลลงลายลักษณ์อักษรไว้เลยว่าห้ามฝั่งโจทก์ฝั่งจำเลยพูดถึงกันนะครับ คุณเคยเห็นจำเลยพูดถึงโจทก์ไหมครับ มีไหมครับ มีจะออกมาต่อว่าคนที่ไปด่าจำเลยด้วยด่าโจทก์ด้วยซ้ำนะครับ นะครับมีไปต่อว่า คนที่ออกไปด่าโจทก์ด้วยซ้ำ ผมไม่เห็นจำเลยจะมีพฤติกรรมที่จะไปด่าโจทก์ไปคุกคามโจทก์ไม่มีนะครับ ท่านมองอยู่ครับข้างบนท่านมองอยู่ปล่อยครับที นะปล่อยครับผมได้เก็บคลิปนะครับนะเก็บคลิปทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับนะเดี๋ยวก็รู้ครับ นะ เดี๋ยวก็รู้ครับ พลเมืองดีกำลังจะทำงานครับ นะครับ เราเป็นประชาชนเราสามารถไปร้องต่อศาลได้นะครับ เราสามารถไปร้องต่อศาลได้ แต่ถ้าให้ดีนะครับ ต้องเป็นฝั่ง คนส่งพระไปร้องมันจะดีกว่า นะครับ ว่าผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรมคุกคามจำเลย นะครับมีพฤติกรรมที่ข่มขู่จำเลย เยาะเย้ยแซะจำเลยอยู่ตลอดเวลาเลย นะ มันมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นผมเชื่อว่าทนายเก็บคลิปแล้วนะทนายเก็บคลิปแล้วนะที่ผมทราบมานะทนายเก็บคลิปแล้วนะสินะครับ อย่าลืมนะครับไอ้ขาหมูไอ้อ้วนมันมีลายทนายทุกคน ทนายคนไหนไม่รู้นะทนายมีหลายคนจัด นะครับก็ฝากไปด้วยครับ เขาบอกว่าปล่อยปล่อยครับปล่อยปล่อย ปล่อยเขาพูดไปครับเก็บไว้เราเก็บไว้เราเก็บ แล้วก็ไปร้องศาลเอาเก็บไว้ เนี่ยแล้วก็ ศาลข้างบนเขาดูอยู่ นะศาลข้างบนเขาดูอยู่นะ ศาลสูงเขาดูอยู่ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป นะ ปล่อยมันหลุดครับ ปล่อยให้มันหลุดอย่างนี้มันจะบ้าแล้วไอ้พี่มันจะบ้า นะ จะบ้านะครับพี่ครับปล่อยมันไปครับ อีนี่ค่อนข้างที่จะหนักครับอาการหนักหน่วงตอนนี้ครับพี่ครับข่าวใหญ่นะพี่ ข่าวใหญ่ครับ ข่าวใหญ่เลยสิครับตอนนี้ครับ <laughs> ซวยแล้วครับงานเข้าอีดำครับ งานเข้าอีดำครับ นะ งานเข้าอย่างหนักเลยตอนนี้ที่บอกเลยว่างานเข้าอย่างหนักนะครับ งานเข้าอย่างหนักหน่วง นะครับปล่อยมันไปครับปล่อยมันไป นะครับ ปล่อยมันไปครับ เดี๋ยวมันก็จะรู้ชะตากรรมของมัน นะครับว่าชะตากรรมมันเป็นยังไงเดี๋ยวมันจะได้รู้ชะตากรรมของมันครับคนประเภทนี้ครับไอ้สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นครับ เรารอติดตามชม ว่าผลกรรมของโจทก์ปากหมาเป็นไง นะ โจทก์ปากหมาจะเป็นไงเดี๋ยวเราก็รอติดตามชมครับ นะครับ ปล่อยให้มันบ้าไปครับ ปล่อยมันบ้าไปครับ นะ คือข้างบนเขาดูอยู่ตำรวจเขาก็ดูตำรวจเขาดูครับไม่ใช่เขาไม่ดูเขาก็คงจะส่ายหัวแหละ เขาคงจะเครียดอะส่ายหัวแล้วว่าทำไมอีดำเป็นอย่างนี้ นะถามว่าเขาดูไหมเขาดูไม่ใช่เขาไม่ดูเขาดู นะครับแต่เขาก็ต้องส่ายหัวแหละ เพราะว่าอีดำมีพฤติกรรมแบบต่ำชั่วช้าอะไรเงี้ยเขาก็ นะครับไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเขาก็คงจะเครียดอะถามว่าเขาเครียดไหมเขาเครียด นะ เครียดเลยแหละไม่ใช่ไม่เครียด นะครับสินะ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปครับปล่อยมันไปครับปล่อยมันไป นะ ปล่อยมันไปครับมันจะพูดอะไรปล่อยมันไปนะครับ ผมเชื่อว่า เวรกรรมไม่มีจริงครับทุกท่าน นะครับ การที่เอามาด่าพ่อด่าแม่ตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่แรงนะ มันเป็นอะไรที่แรงมากๆเลยนะออกมาด่าพ่อด่าแม่ตัวเองเนี่ย ไม่มีใครรับได้หรอกครับทุกคนนะไม่มีใครรับได้ครับ นะแม้ทั้งตำรวจแม้ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองรับไม่ได้กันเลยครับ รับไม่ได้ครับแต่อีนี่พยายามใช้คำพูดน้อยอกน้อยใจพยายามตีความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ ก็ต้องปล่อยไปครับสิ สังคมประชาชนเขาเห็นกันหมดแหละ ว่าสันดานต่ำของมันเป็นคนยังไงนะครับไม่ใช่เขาไม่รู้เขารู้ครับ เขารู้ครับไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะครับนะ เขารู้ครับไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เพราะฉะนั้น FC ครับ นะ ฝากไว้ให้คิดด้วยพิจารณาด้วยนะครับคนประเภทนี้นะ FC ต้องให้เจอกรรม นะครับ โอเคครับนะย้ำเป็นเพียงให้ทานครับเป็นเพียงเรื่องสมมตินะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์สดครับนะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดเดี๋ยวจัดให้เต็มคาราเบลครับ